นะคืออะไรลูกพี่ อย่าเอางูขึ้นมาเด้องูเขาไม่เอาเด้อ มีอยู่อ่ะ ไหน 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 เอ้ยขีดหัวมูขีด สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์พี่น้อง พามาดูคุณปู่หาปลาไหลให้ดู หลบมุมก่อน หาอาหารเย็นก่อน เมื่อกี้ได้ไปแล้วด้วยสองตัวปลาไหลตัวหนึ่งกบตัวหนึ่ง ตัวพ่อตัวแม่กบ เฮ้ยอะไรพี่ มันล้วงไม่ถึงนะนี่มันซึ่งมันมีเยอะเนี่ยฝั่งเนี่ยมือมันยื่นมาไม่ถึงมันสูง เพราะว่าที่แกก็ถึงประมาณนี้แหละสุดบ่อนี่ ตรงนี้ถมมาด้วยพี่น้อง ผมให้เป็นเนื้อเดียวซ้ำกันก็ไปคุณปูยางนี่นะ มันเป็นเนื้อเดียวกันเลย นะ อะไรปลาไหลออกมาแล้ว ไม่มีเลยลูกพี่ มันมีแต่ต้มเลยลูกพี่ไม่มีเลยลูกพี่ นะลูกพี่เราจะมาเคลียร์มันนี่หาดูลูกพี่บัดนี้ จะเอายังขึ้นมา จะเอาอะไรขึ้นมามันมีแต่หญ้าเลยลูกพี่ อะเด้กบประมาณบ่กบบ่ขี้ตม ก็ขึ้นแล้ว นี่บ่ลูกพี่ เมื่อวานไม่มีเลย มีลูกพี่ไม่มี เราต้องเอากลับคืนนะไม่งั้นรถหกล้อวิ่งไม่ได้ ไม่ต้องมาดราม่าเลยพี่น้องเขาแก่ขับเองเขาแก่นั่งเองงานนี้ไม่ใช่ลูกน้อง เขาแก่ขับเองหาเองกินเอง แกชอบปลาไหลด้วยเลย มีบ่ลูกพี่ นะว่ามีเด้แกว่าอะไร ไหน ไหน อะไร อ๋อมีอยู่เด้ตัวนึง เนี่ย เอา โยนมาเพิ่นเอาขี้ตมทับไปคือเก่าไหนเห็นอยู่ได้ว่าหันมันอยู่หันละ ไหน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  เด้ <laughs> ได้มาอีกแล้วหนึ่ง คน <laughs> บ่ย่านเด้อเพิ่นย่านแต่บ่ได้กินเด้อย่านแต่บ่ได้จับเนาะ อยู่ตรงนี้ก็น่าจะมีอยู่นะพี่น้องนะ แต่มันหลีดีดีเด้อยู่ในก้อนหญ้า มันเยอะอยู่นะพี่น้องแต่มันเอาไม่ได้ มันมือมันเดบ่ถึง มือมันสิอยู่ตีนมันเป็น แต่ตีนทั้งนี้ไปทุกทีแล้วก็บ่ได้หากันแล้วก็กวดดินมาถมไป ก็จะเคลียร์วิ่งงานหน้างาน ที่นี่แล้วสิย้ายรถไปเอาดินมาถม ไหนลูกพี่เจอแล้ววะ แม่นบ่ โอ้ยลูกมันเด้อโอ้ยเอาอยู่บ่ลูกมันได้นั่นน่ะ <laughs> ลูกมันก็เอาเด้อ หาพอได้กินแรงนะพี่น้อง พอได้อยู่ เดี๋ยวลูกพี่แกจะมาเล่นตรงนี้นะผมถอยก่อน เดี๋ยวลูกพี่จะเคลียร์ก่อน หากล่องต่อ ช่วงนี้จะมีไหมขึ้นมาสองตักมันมีสักตัวไหม มักผมจะกับหญ้าเลย มีไหมลูกพี่ หาย จ้อยลูกพี่ไม่มีเลย มีคืนไป บ่มีสองตักนี่บ่ได้จักตัว แม่น อันนี้อันตักนี่มันได้หญ้า มันได้หญ้าหลายกว่าได้อันนั้น ได้ขี้ตม มันได้แต่หญ้า ไปลูกพี่พอแล้ว สองตัวก็พอกินแล้วละเฮา กบแต่พอพี่น้อง
กบตัวใหญ่
แม่น มันอยู่ในป่าหญ้ากัน แม่น ในป่าหญ้ายังอีกหลายกบอยู่ ไปเก็บลูกพี่ ถอย ถอนทัพ คำเฮาพอดี แล่น พอดีแล่นออกเห็นบ่ ว่าก็จะไปแต่งทางแต่งหยังอีกสิ พอดีบ่ได้แล่นออกมื้อนี้
ทางแต่งแล้ว
ทางแต่งแล้วแม่นบ่
เฮ็ดไปตั้งหลายปีแล้ว แล่นเลย ไปฮอดจอดลูก
อันนี้ลูกมันตัวหนึ่งเด้ อันนี้เด้ ซ้ำนี่เพิ่นเก่าเด้อ ซ้ำใหญ่กว่าขี้ไก่เดือนอากแน่หน่อย <laughs> คันมีลูกมันต้องมีแม่ แม่ลูกหลาย ลูกหลายปานนี้
ก็เป็นตาได้ตัว ใส่บัง
ใส่บังลั่นนี่จน ใส่บังลั่นนี่จนย่อบ่ขึ้นเลยดิ มันแต่เงียดี อ่ะ ถอย
แต่รุ่นนี้เหรอ ใส่บัง
รุ่นใดรุ่นเขากันได้ขึ้นมานี่บ่
มันก็เป็นตาได้ตัว 3 4 ตัวก็โลนึง
ถอนทับแล้วบ่ลูกพี่ เดี๋ยวนี้ให้ปลากัดมาเคลียร์ ต้องสายไฟด้วย
เดี๋ยวเราจำสบายสบาย
เดี๋ยวเราดันปรับทางเลยหน่อย
หายาก
นะ รอลูกพี่ขึ้นรถกัน ของใหญ่เจอของใหญ่เด้อพี่น้อง ใหญ่ปะทะใหญ่ ว่าจะหาเจอเราย่านคำในตัวว่าพี่นี่อะไร ใหญ่ก็มาแล้ว ไร่พูนสวี ไป เลยลูกพี่ไปเลย ไปไหนลูกพี่ ลูก พ่นมาลูกพี่ พ่นลูกพี่ พ่น ยาวเลย ยาวเลย ยาวเลยลูกพี่ ยาวเลย โอ้ กล่องมันแม่ กล่องอากาศแม่ เอาไปใส่แคนเตอร์บ่หนักแต่กล่อง
ยัง
แต่ว่าประเภทหายใจโล่งนี่บ่ต้องห่วงเลยเนาะ ปอดใหญ่ปานนี่ เอาแล้ว ของใหญ่ไปแล้ว เลยลูกพี่มาเลย มาลูกพี่มา เดี๋ยวคนละคิวเด้อ เด้อ ก็ทีมงานตัดอยู่นี่ที่ว่าหั่น ไป รถกาแฟหน้างานเด้อ นะ กำลังวุ่นวายกันเลยพี่น้อง นะ ล้างล้อก็เดี๋ยวล้างอยู่ว่ะ ล้างแท็กมันถึงล้างบ่ โอ้ย ล้างบ่หลอดยอดดอกซ้ำนี่ บ่ล้างดอก บ่ล้างดอก เฮ้ย ลูกพี่ ไม่ต้องล้างหรอก กันล้าง กันล้างแต่ถนนเท่านั้นล่ะ ระวังสายไฟด้วยลูกพี่เด้อ มันสายยางมันพับเด้อ สายบ่ถึง ไปเลย ไปเลย อย่าไปเลยแม่ ไปเลย ไล่สายยางก่อนเด้อ มีกะหล่ำด้วยนะ บ่ถึง บ่ถึงเลยพี่ หมดแล้ว หมดแล้ว เดี๋ยวพี่แกล้างก่อนนะพี่น้อง เนี่ย กะหล่ำด้วยนะ สวยๆ ปลูกพอได้กินนะ ไม่ได้ปลูกพอได้ขาย ปลูกพอได้กิน พืชผักสวนครัว นู่น บ่อสระเต็มเลยนะ น้ำโซลาร์เซลล์เลย นี่ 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 ของดี โซลาร์เซลล์น้ำไม่มีขาดเด้อ น้ำเต็มตลอด มีแท่งความเต็มแท่งลงสา ขนาดแล้งๆ นี่บ่ต้องห่วง น้ำเต็มสาตลอด เราจะรอลูกพี่ขึ้นรถเทรลเลอร์ สงสัยจะไม่ได้ดูเลยพี่น้อง คลิปมันยาวแล้ว สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ กับคุณปู่ เดี๋ยวคุณปู่จะย้ายไปลงบ่อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ